สวัสดีค่ะ มาฟังนิยายเรื่องนิติเวชหญิงแห่งต้าถังกันนะคะ เป็นเรื่องราวของคุณหมอนิติเวชหญิงสาวที่หลงยุคเข้าไปในยุคต้าถัง เธอจะเอาตัวรอดอย่างไร และเธอจะเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ ตอนที่ 54 ความฝัน แม้เสียงนั้นจะไม่ใช่อินเหมียวเมียว แต่ก็มิอาจตัดความเกี่ยวพัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงน้ำชาวันนั้นดูสมเหตุสมผล แต่มีรายละเอียดบางอย่างแปลกพิกล การแสดงออกของอินเหมียวเมียวก็เป็นหนึ่งในนั้น เมื่อรู้เบาะแสเหล่านี้แล้ว ขั้นตอนการสังหารทั้งหมดก็ปรากฏขึ้นรางๆ มีคนคิดร้ายต่อคุณชายฉินซี คนผู้นี้มีเป้าหมาย อยากให้ชื่อเสียงของเขาย่อยยับป่นปี้ แต่ไม่คิดสังหารเขาโดยตรง ต้องการให้เขาทนทุกข์ทรมาน แบกรับโทษทันฆ่าคนตาย โดนคนถมน้ำลายดูหมิ่น และถูกลงโทษประหารชีวิต คนผู้นี้ต้องจงเกลียดจงชังเขาหรือสกุลฉินแน่ อันดับแรกอาจเป็นคนที่ฉินสร้างจั่วเคยล่วงเกิน แต่ไม่มีโอกาสแก้แค้น จึงมาลงที่บุตรชาย โดยค่อยๆทำลายสกุลฉินไปทีละขั้น เนื่องจากหากฉินมู่เซิงต้องแบกรับโทษฆ่าคนตาย อนาคตในราชสำนักของฉินสร้างจัวก็พลอยได้รับผลกระทบ ยังมีความเป็นไปได้อีกอย่าง ฉินมู่เซิงอาจเคยกระทำเรื่องโหดร้ายผิดศีลธรรมจึงถูกตอบโต้ อันดับแรกฆาตกรวางยาพิษชนิดออกฤทธิ์ช้ากับหานซาน คนวางยาน่าจะเป็นคนที่เข้าใกล้เขาได้ง่าย และมีความรู้เรื่องยาพิษดี ใช่ช่วยเหมยหรือไม่ ในงานเลี้ยงน้ำชาที่บ้านสกุลอิน หวั่นวี่ดันไปล่วงรู้แผนร้ายที่ช่วยเหมยและผู้สมรู้ร่วมคิดในสกุลอินหมายใส่ร้ายคุณชายฉินสี่ พวกนางจึงคิดฆ่าหวั่นวี่ปิดปาก แต่รันเยียนกลับคิดไม่ตก บ้านสกุลอินขึ้นชื่อเรื่องอบรมสั่งสอนบุตรีเข้มงวด บุตรีสกุลอินล้วนเป็นแบบอย่างของกุลสตรี ทั้งยังมีความคิดอ่านแบบอนุรักษ์นิยมสูง ตระกูลเช่นนี้เหตุใดปล่อยให้หญิงคณิกาเข้าออกบ้านได้ตามใจ หากมีคนคอยร่วมมือกับนาง คนผู้นี้ต้องมีตำแหน่งสูงมากในบ้านสกุลอิน อินเหมียวเหมียวบอกว่าเว่ยเหนียงขอยืมตัวสาวใช้ของนางไปจัดงานเลี้ยงน้ำชาก่อนที่นางจะเสียชีวิต2 วัน ถ้าเช่นนั้นเว่ยเหนียงใช่ผู้สมรู้ร่วมคิดกับช่วยเหมยหรือไม่ เว่ยเหนียงเป็นกึ่งเจ้านายในบ้านสกุลอิน หากอยากสืบเบื้องหลังของนางคงไม่ยากนัก รันเหยียนเคยคิดจะไปถามคุณชายฉินซีว่าเคยไปล่วงเกินใครหรือไม่ แต่เขากับเธอมีการมั่นหมายไร้สาระ ยามนี้เป็นเวลาที่ต้องตัดความสัมพันธ์ให้เด็ดขาด หากนัดพบกันอีก คงจะเกิดความยุ่งยากโดยไม่จำเป็น รันเหยียนเดินออกจากห้องของหวันวี่ตัดสินใจว่าวันพรุ่งนี้จะไปหาหลิวซื่อซือแต่เช้าเพื่อแจ้งเบาะแสเหล่านี้และถือโอกาสขอชันสูตรศพเธอเป็นหมอชันสูตรศพไม่ใช่นักสืบมืออาชีพหากจะอ้างอิงเบาะแสโดยไม่มีศพยากที่เธอจะจับต้นชนปลายได้ หลังจากรันเหยียนอาบน้ำเสร็จจึงกลับเข้าห้องนอนสิงเหนียงช่วยเธอบิดผมเธอก็ค้นหาของขวัญที่ได้จากบ้านสกุลหลูเมื่อช่วงกลางวันแล้วนั่งบนที่นั่งทรงกลมเพื่อเปิดออกดู เป็นไปตามคาดสิ่งของในกล่องเป็นตำราแพทย์มีชื่อเล่มหนึ่งชื่อว่าฉีจิงปาไม้ รันเหยียนเคยศึกษาเรื่องนี้อยู่บ้างในโลกปัจจุบันจึงไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่แต่การแพทย์แผนจีนลึกล้ำไพศาลเธอไม่กล้าบอกว่าตนเองชำนาญการรู้แบบงูงูปลาปลาอาจหลอกหากินในยุคโบราณนี้ได้แต่นั่นไม่ใช่รูปแบบของรันเหยียน ด้วยฐานะของรันเหยียนในต้าถังเธอไม่อาจเป็นเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพจึงตัดสินใจศึกษาแพทย์แผนโบราณอย่างจริงจังซึ่งมีแต่ได้ไม่มีเสียเพื่อเป็นหลักประกันในการใช้ชีวิตในยุคโบราณเธอเข้าใจกลไกในร่างกายมนุษย์ถ่องแท้รวมทั้งวิธีรักษาโรคที่รักษายากตั้งมากมายจากโลกปัจจุบันนี่คือจุดเด่นของเธอหากไม่สร้างชื่อสักคราย่อมน่าเสียดาย คุณหนูพักผ่อนเร็วหน่อยเถิดเจ้าค่ะ สิงเหนียงเห็นรันเหยียนอ่านจนตกสู่ภวังค์จึงอดกล่าวเตือนไม่ได้ รันเหยียนลังเลชั่วครู่แล้ววางตำราแพทย์ สิงเหนียงรู้ดีว่ารันเหยียนจะต้องสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายทุกคืนจึงกุมมือที่เย็นและบอบบางของเธอ คุณหนูไม่ต้องกลัวบ่าวจะนอนอยู่นอกห้องเจ้าค่ะ รันเหยียนรู้สึกอุ่นใจตบมือสิงเหนียงเบาๆ ข้าไม่เป็นไร สิงเหนียงดูแลเธอจนนอนบนตั่งนางเหลือบมองเธอด้วยความรักใคร่เอ็นดูวางโคมทรงสี่เหลี่ยมไว้นอกผ้าม่านดึงมู่ลี่ไม้ไผ่และผ้าโปร่งลงมาแล้วเดินไปด้านนอกเงียบๆสิงเหนียงลอบถอนใจเดิมคุณหนูอ่อนแอมากแต่บัดนี้กลับดูเข้มแข็งทั้งกายใจถึงจะฝันร้ายทุกคืนก็ไม่เคยขมวดคิ้วนิ่วหน้า ทั้งหมดนี้เกิดจากการบีบบังคับของนายท่านและนางเก่า พอนึกถึงสองคนนั้นสิงเหนียงถึงกับกัดฟันกรอดนางเก่ายังไม่เท่าไรในเมื่อแม่เลี้ยงบนโลกนี้จะมีดีสักกี่คนแต่นายท่านเป็นถึงบิดาผู้ให้กำเนิดคุณหนูมีบิดาเช่นนี้ช่างน่าผิดหวังนัก สกุลเจิ้งแห่งสิงหยางแม้จะแต่งงานกับตระกูลใหญ่ด้วยกันเพราะการเมืองแต่ก็ยังคงมีความรักระหว่างบิดากับบุตรีอยู่บ้างสายฝนพร่างพรมลงบนใบต้นกล้วยนอกหน้าต่างราวเสียงดนตรีขับกล่อมรันเหยียนฟังเสียงสายฝนแล้วค่อยๆหลับไป เห็นน้ำอีกครั้ง สายน้ำล้อมรอบทุกทิศ เส้นผมลอยอยู่บนผิวน้ำราวคลื่นสีแดงอิงเถา งดงามโดดเด่นอยู่กลางน้ำ เสียงกรีดร้องหายไป สตรีที่ถูกแช่อยู่ในน้ำราวกับตายไปแล้ว ใบหน้าถูกห่อด้วยผ้าขาวเป็นชั้นๆ เหมือนหินแกะสลักที่ไร้อวัยวะบนใบหน้า รันเหยียนว่ายน้ำไปยังข้างกายนาง ยื่นมือไปแก้ผ้าขาวที่คลุมใบหน้าออกทีละชั้น เธอแก้ไปพลางพิจารณาสภาพศพ ข้อมือที่ขาวบอบบางก็ถูกห่อแน่นด้วยผ้าขาว เท้าทั้งสองถูกมัดด้วยเชือกปอ ส่วนปลายเชือกมัดเข้ากับกรงขนาดใหญ่ซึ่งเหมือนบรรจุก้อนหินไว้ อาเหยียน ทันใดนั้นก็มีคนมาสะกิดเธอจากด้านหลัง ถึงรันเหยียนจะใจกล้าเพียงใดก็ยังสะดุ้ง เธอหันหน้าไปเห็นรอยยิ้มสดใสของอินเหมียวเหมียว สายน้ำรอบตัวพลันอันตรธานไปในชั่วพริบตา เธอกลับมายืนนิ่งอยู่ในสวนหลังบ้านสกุลอิน ดอกมู่เซียงผลิบานเต็มที่ กลีบดอกสีขาวปลิวว่อนราวหิมะโปรยปลาย อินเหมียวเหมียวขมวดคิ้วมองเธอ อาเหยียน เหตุใดจึงขมวดคิ้ว นางเการังแกเจ้าอีกหรือ รันเหยียนส่ายหน้า สีหน้าอินเหมียวเหมียวไม่พอใจ เจ้าอย่าคิดปิดบังข้าเลย ข้ารู้ว่านางเกาคิดจะส่งเจ้าไปชนบท เจ้าป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจ ต้องหาหมอเก่งๆมารักษาถึงจะถูก นางต้องมีเจตนาร้าย คิดจะทิ้งเจ้าไว้ที่ชนบท อาเหยียน เจ้าฟังข้า ไปไม่ได้เด็ดขาดนะ ถ้าเจ้าไป แม่ลูกคู่นั้นก็จะได้ครอบครองทุกสิ่งอย่างออกนอกหน้า วันหน้าชาวซูโจจะรู้จักเพียงคุณหนูรัน18แต่ไม่รู้จักบุตรีภรรยาหลวงที่แท้จริงอย่างเจ้า ข้ารู้ แต่ว่าถ้าไม่ไปจะทำอะไรได้ ในเมื่อยามนี้นางก็คือภรรยาหลวงสกุลรัน รันเหยียนเอ่ยประโยคนี้อย่างอดไม่ได้ ยังคงมีภาพกลางน้ำแวบผ่านเข้ามาในความคิด ทุกอย่างดูยุ่งเหยิงสับสน รันเหยียนยังคงได้ยินเสียงอินเหมียวเหมียวรางๆ แต่กลับฟังไม่ชัด ภาพตรงหน้าก็ค่อยๆแตกกระจาย ลำแสงส่องสว่างมาในทันใด รันเหยียนพลันลืมตา ฟ้าสว่างแล้ว เหงื่อออกเต็มตัวอีก รันเหยียนลุกขึ้นเดินไปห้องด้านนอก สิงเหนียงตื่นแต่เช้าเย็บผ้าอยู่ตรงระเบียง เมื่อเห็นรันเหยียนออกมาก็พูดยิ้มยิ้ม คุณหนู เมื่อคืนหลับสบายหรือไม่เจ้าคะ หลับสบายเลย สำหรับรันเหยียน ถ้าไม่ฝันถึงภาพเพื่อนรักในโลกก่อนถูกย่ำยีก็หลับสบายตลอดคืน สิงเหนียงวางเสื้อผ้าเร่งให้รันเหยียนไปอาบน้ำ วันนี้บ่าวจะแต่งตัวให้คุณหนู งามดังเทพธิดาเลยเจ้าค่ะ คุณชายเซียวเห็นจะต้องหลงรักแน่นอน รันเหยียนยิ้มอย่างจนใจ ต่อให้ข้างามกระทั่งสวรรค์และคนอิจฉา แต่ใบหน้าทั้งหมดถูกปกปิดภายใต้หมวกคลุมหน้า ใครจะเห็นแล้วหลงรักได้ ก็จริง แม้สิงเหนียงปากจะพูดเช่นนี้ แต่มือไม่อยู่นิ่ง พยายามดันรันเหยียนให้เข้าไปในห้องอาบน้ำ คุณชายเสี่ยวไม่สุภาพอ่อนโยนอย่างบุรุษเจียงหนานเลย คงเป็นคนทางเหนือ เขาอาจไม่คุ้นเคยกับเมืองซูโจว วันนี้คุณหนูต้องทำหน้าที่นำทางเขา พอมีโอกาสก็ถอดหมวกคลุมหน้าออก สิงเหนียงวางแผนเองคนเดียว น้ำร้อนตั้งเรียบร้อยอยู่หลังฉากบังลม รันเหยียนถอดเสื้อผ้าลงไปในน้ำ พลันได้ยินสิงเหนียงถามอย่างตื่นเต้น คุณหนูว่าวิธีของบ่าวเป็นอย่างไรเจ้าคะ รันเหยียนฝืนใจชม ความคิดเข้าที เอาตามนี้นะเจ้าคะ บ่าวจะไปแจ้งคุณชายเซียว สิงเหนียงเดินออกไปอย่างยินดีปรีดา ทั้งยังกล่าวเสริม คุณชายเซียวอะไรก็ดีหมด เสียก็แต่แม่นมไม่มีมารยาทเลย ที่ผ่านมาสิงเหนียงไม่ใช่คนเด็ดขาด รันเหยียนคิดไม่ถึงว่าวันนี้นางจะลงมือรวดเร็วป่านนี้ กระทั่งสิงเหนียงปิดประตู เธอจึงได้สติ ครั้งนี้ดูท่าสิงเหนียงคงเอาจริง วันนี้เธอยังมีเรื่องสุมอยู่เป็นกอง แม้คุณชายเซียวอาจไม่ตอบรับ แต่ถ้าเขาตอบรับล่ะ ยามนี้เธอไม่สนใจจะขัดสีชวีวัน จึงขัดถูง่ายๆ สวมเสื้อผ้าแล้วรีบเดินออกจากห้องอาบน้ำ ภายนอกไร้เงาของสิงเหนียง รันเยียนเห็นสาวใช้นางหนึ่งเข้ามาพอดี เจ้าเห็นสิงเหนียงหรือไม่ รีบไปตามนางกลับมาเร็ว สาวใช้ตะลึงครู่หนึ่ง รีบเดินเข้ามายื่นจดหมายให้เธอทันที คุณหนู นี่คือจดหมายที่แขกฝากไว้ให้เจ้าค่ะ คุณชายเซียวจากไปแล้วหรือ รันเยียนรับจดหมายมา ลอบถอนใจโล่งอก บ่าวได้ยินเส้าหมิงบอกว่าฟ้ายังไม่ทันสางคุณชายเซียวก็จากไปแล้ว สาวใช้ตอบ นางเห็นรันเยียนฉีกจดหมายจึงเอ่ยว่า บ่าวจะไปตามสิงเหนียงให้เจ้าค่ะ ไม่ต้องแล้ว รันเยียนก้มหน้าอ่านจดหมาย ข้อความในจดหมายเรียบง่าย เพียงกล่าวขอบคุณการต้อนรับของเธอ ทั้งยังขอให้เธอปิดเรื่องที่เขาปรากฏตัวในซูโจวเป็นความลับ ปิดเป็นความลับหรือ รันเยียนเบ้ปาก เธอยังไม่รู้ฐานะที่แท้จริงของเขาเลย แล้วจะไปเป่าประกาศอะไรได้ ใช่แล้ว เขาบอกว่ามาลอบสืบคดีหยางพ่านซือ ตำแหน่งหยางพ่านซือเป็นตำแหน่งไม่เล็กในซูโจวแต่ถ้าพูดถึงต้าถังอันกว้างใหญ่แค่พ่านซือคนหนึ่งตายไปคงไม่ใช่เรื่องใหญ่ รันเหยียนใจเต้นตึกตักเซียวซ่งบอกว่าได้รับคำสั่งให้มาสืบคดีแต่ไม่ได้บอกว่ารับราชโองการมาแล้วเขาได้รับคำสั่งมาจากใคร หากมีวันใดที่เบื่อหน่ายสุดขีดเธออยากจะลองเดาดูเหมือนกันแต่ยามนี้เธอไม่มีเวลา รันเหยียนเอ่ยกับสาวใช้ เจ้ามาช่วยข้าแต่งตัวแต่งหน้าที สาวใช้ได้ยินรันเหยียนสั่งพลันสีหน้าดีอกดีใจรีบตอบรับเดินเข้าห้องตามหลังเธอ รันเหยียนไม่เอ่ยความต้องการปล่อยให้สาวใช้จัดการไปตามใจขอเพียงไม่เกินเลยเธอรับได้ทั้งนั้น ผลออกมากลับเกินที่รันเหยียนคาดไว้สาวใช้แต่งหน้าทำผมให้อย่างเรียบง่ายเลือกชุดหรูฉินแบบรัดส่วนอกสีเขียวอมม่วงปกเสื้อและปลายแขนเสื้อปักลายเถาวัลย์ด้วยไหมเงินเกล้ามวยสูงปักปิ่นหยกขาวหุ้มเงินรูปดอกจำปีสองดอก รันเหยียนแต่งกายสุภาพเรียบร้อยแต่ยังคงความงดงามปกติสิงเหนียงมักหาวิธีปิดบังท่าทีเย็นชาของเธอแต่การแต่งกายเช่นนี้กลับเผยความเย็นชาเด่นชัด เหตุใดจึงแต่งกายให้ข้าเช่นนี้ รันเหยียนอดเงยหน้ามองสาวใช้ไม่ได้นางน่าจะอายุ 15-16 ปีเท่านั้นสวมชุดหรูฉินสีส้มอ่อนหน้ารูปไข่ดวงตาใสแจ๋วราวกวางน้อยแสดงถึงความปราดเปรียวเฉลียวฉลาด บ่าวได้ยินสิงเหนียงบอกว่าช่วงนี้คุณหนูต้องไปตรวจอาการผู้ป่วย คงไม่เหมาะถ้าจะแต่งกายให้งามหยาดเยิ้มนางตอบอย่างกล้าๆกลัวๆเสียงเบาลงเรื่อยๆ รันเหยียนถาม เจ้าชื่ออะไร บ่าวชื่อเสี่ยวม่านเจ้าค่ะ นางตอบอย่างกระวนกระวายรันเหยียนพยักหน้าลุกขึ้นหยิบหมวกคลุมหน้ามาโดยไม่กล่าวประเมินสักคำพลันเดินตรงออกจากประตูไป เชิงอรรถที่หนึ่งฉีจิงป่าไม้ หมายถึงเส้นลมปราณทั้ง8ที่ทำหน้าที่เชื่อมกับเส้นลมปราณหลักได้แก่เส้นเร่นเส้นตูเส้นไม้เส้นอินเชียวเส้นหยางเชียวเส้นอินเหวยและเส้นหยางเหวย ก็จบลงแล้วสำหรับบทนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปค่ะขอบคุณที่อยู่รับฟังจนจบสวัสดีค่ะ